พี่น้องครับ ยามเป็นน้ำกันดีครับ หลังเก่าครับหมองเก่าไกลๆหมองเก่าเลยครับ พอมันถือกี่แล้วครับ มาไกลที่ไกลครับมันนี้มาไกลครับโอ้ย ตื่นเต้นขนาดครับ วิดีโอก็ตัดต่อบ่ได้ ลุ้นนำกันนะครับเด้อ สุดยอดครับ กดคังครับ โอ้ย โอ้ยสุดยอดครับ เดี๋ยวนะปีนไม้ก่อนย้อนแสง โอ้ใส่ประมาณสามโลครับ สามโลกว่าๆพุ่นละครับ โอ้ย หัวหน้าเสื้อครับหยุดไปหลายมือเติบ มาลองมึงอีกครับ น้ำมันบกลงไปอีก มันเป็นแบบว่าน้ำมันวนนะครับนี่นี่น้ำมันแห้งแล้วมันวนครับ โอ้ย ใส่สวยครับ โอ้ย มาหลายทาแล้วครับอยู่หมองนี้หมองเกือบหมองสุดท้ายแล้วครับยังในหินคือเก่าอีกครับสองหลัง ย่างมาแบบเก่าเลยครับ ว่าสิพยายามทั้งหินก่อน แน่มาบ่เห็นขั้นอีกคือเก่าโอ้ย โอ้ย มือนี้แห้งเมื่อยมือนี้ใส่หลายกว่าเก่าครับใส่แต่ทาทั้งเทิงพูน มือนี้ใส่อยู่เกือบสิบหลัง โอ้ เอาเดี๋ยวสิเก็บปลาเอานะครับเด้อ นะครับสิบอกหมายน้อยหนึ่งครับนี่ครับเทคนิคการเบิ่งไม้ครับโอ้หย่อนแสง น้ำทางนี้มันสิไหลเหนือลบขึ้นมาครับ ทางน้ำมันก็สิไหลไต่ลบขึ้นมามันเป็นช่วงแบ่งน้ำพอดีครับนี่นี่ น้ำวนครับ มองมันนิ่งๆนี่แหละครับ แล้วเอาไม้จุ่มเบิ่งมันเลิกๆมันต้องเลิกน้ำพร้อม มีโอกาสสูงครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันอีกสองหลังครับ สวยแห้งแล้วมือนี้ อ่อนแล้วครับหลังหนึ่งครับ ยังลอยคือเก่าครับ ใส่ใหญ่น้อยหนึ่งครับของเก่านี่แหละครับ เพชรถือกันครับในนี้ครับ มันเป็นช่องแคบ น้ำแห้ง โอ้ แดดกระซองขนาดเลยหาอย่างอีกหลังหนึ่งครับ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ หลังนี้กับบุ้งมีหยังคือกันครับ <laughs> ย่านได้ง่ายอยู่ จักสิมีเวลาซ้ำใดครับ โอ้ย พุกอีกครับมือนี้ บ่น่าเชื่อว่ามันสิได้ อ่ะนี่นะครับ เอาออกจากด่างแล้วครับ กดคังแม่น้ำโขงครับ ใส่ประมาณสามโลนิดๆโอ้ย ถือว่าฟุกเติบครับมือนี้ก็ได้ อ่ะบุมีหยังมากมายครับมื้อนี้ ฝ่ากไปหาเกี่ยวหญ้า <laughs> ขึ้นไปหาเห็ดเวียกก่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันแหน่เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ